ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
อ่าทำไรอยู่อ่ะ
อืมใครอะคะ
อ้าวลืมกันแล้ว <laughs> ไม่พอดีไอ้โทรศัพท์เครื่องเก่ามันตกขายเมื่อวานเนี่ยก็เลยโทรไปบอกเบอร์อะจำได้ไหมว่าใครอ่ะ
ใครเอ่ย ไม่รู้ค่ะ เสียง เสียงไม่คุ้นค่ะ
โอ้โหน้อยใจแย่เลยลืมกันแล้วไม่คุ้นเสียงเลยเหรอ
ใครวะ ไม่รู้จักค่ะขอขอ
เออ อ่าก็ว่าคุ้นอ่ะคุ้นใครอ่ะ
อันนี้ชื่อติ๊กนะคะ อันนี้ใคร
อ่ะก็โทรก็โทรหาน้องติ๊กนั่นแหละ
อันนี้ใคร ใครเหรอคะ ไม่รู้จักค่ะ ชื่ออะไรคะ
อ่าไม่คุ้นเสียงพี่หน่อยหรือไง
ไม่คุ้นนะคะ
<laughs>
ฮัลโหล
ครับเหรอ
เออ ชื่อ ชื่อผู้ตาชิดป่ะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่อันนี้เบอร์ใหม่นะแหมลืมกันเลย <laughs>
เอ๊ะตาชิดตอนนี้ไปอยู่ไหนแล้วอ่ะ
ก็มาทำธุระอยู่ข้างนอกเนี่ย
อ๋อเขาที่ที่ไหน ตรงตลาดป่ะเนี่ย
ฮะ
ตลาดป่ะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
โอ้โอ้มีมีอะไรมีอะไรเห็นโทรมาก็นึกตั้งนานได้ใครวะ
ก็ <laughs> ไม่ก็โทรไปบอกเบอร์อันนี้เบอร์ใหม่นะพอดีไอ้โทรศัพท์เครื่องเก่ามันตกขายเมื่อวานเนี่ยแหละ
อืม นี่แกอยู่แกอยู่ตรงตรงไอ้นี่ไหมเนี่ย
อ่าใช่ใช่
ตรงชุมแสงป่ะเนี่ย
อ่าที่เดิมอ่ะ
อืม เออ แล้วแล้วมีอะไรเห็นโทรมา
จะอ่ามีอะไรติดต่อเบอร์นี้นะไอ้เบอร์เก่าไม่ได้ใช้แล้ว
เออเออเออโอเคโอเคโอเค
อ่าได้ได้ได้เดี๋ยวทำธุระก่อนเดี๋ยวโทรหาเบอร์นี้เบอร์เดียวจ้ะจ้ะ
อืม เออเออ